สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกันกับเองแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของเราอีกหนึ่งวันเราจะพาไปชมบรรยากาศธรรมชาติสวยๆตามเราไปดูกันเลยนะคะ
เรา มาอยู่แสน กว้างใหญ่
พาไปไหนคะ
พากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเหรอคะ
ขึ้นเขา
พาขึ้นเขาวันนี้
นี่เขตบ้านเขานะ เขาล้อมรั้วไว้เขตบ้าน
ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดอกอะไรเอ่ย เพื่อนๆทราบกันไหมคะ ว่ามีผึ้งด้วย เหมือนดอกเหมือนเป็นรูประฆังเลยอะ สวยจังเลย เห็นไหมคะ สวย สีนี้สีม่วง เป็นดอกไม้ในป่านะคะ ดอกไม้ในป่าสวยมาก โอ้ เรียกว่าดอกระฆังอะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลหรือถ้าเพื่อนๆทราบช่วยบอกหน่อยนะคะ สวยเนาะ ลำธารอยู่ตรงโน้นนะคะ ชัดมากเลยอ่ะ
มันจะเปียก
รู้สึกว่าป่ามันเริ่ม
รกไง
รกเนาะ ไม่เหมือนตอนที่เรามาเดินใน
ตอนมาเดิน
ตอน
ตอนที่ใบไม้
หน้าหนาวอ่ะ
ร่วงอ่ะมันโล่งแบบโล่งแบบ
อันนี้รู้สึ
สบายตา
กแบบ
อันนี้รกไงนี่ป่าจริงๆไง
รก อึมครึมมากเลยเหมือนป่าจริงเลยอะ
อ่า
แต่ว่า
เดินระวังไดโนเสาร์นะ
กลัวสัตว์ป่าว่ะ
<laughs>
ดูดิ
เขาบอก ก็บอกห้ามเข้านะ ห้ามเดินทางนู้น
เหรอ ใช่แสดงว่ามันรก
ลง ก่อนเรามามันเป็นไม่รกขนาดนี้นะ นี่ ใบไม้ ต้นไม้มันขึ้น รกมาก
รกมากเลยอ่ะ เดิน
อึมครึมอึมครึม
เย็นๆแล้วแบบ อึมครึมน่ากลัวต้องรีบกลับ รีบออกไป โอ้ยขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขาไม่ใช่ขึ้นเขา แค่เราขึ้น
คนแก่เนี่ยเดินไม่ไหวเลย คนนู้นเขาไม่แก่เดินไหว
สวยมากอ่ะ อันนี้เป็นสีม่วง มันผสมเกสร้
โอ สวยจังเลย
นี่เอ๋ดูผึ้งผสมเกสรดิ
เดี๋ยว
เนี่ย
สวยอ่ะ
เขาผสมเกสรเนี่ยเห็นไหม อ่ะสองตัว สามตัว ตัวใหญ่เลยอ่ะนี่
สวยสวย
ผสมเกสร เขาผสมเกสร
เขากินเกสรเหรอ
ผสมไง
อ๋อ
ผสมเขาก็เอา
ป่ะ
เขียวอ่อน ทั้งก่อนที่มาน่ะมันเป็นดอก
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใบไม้มันผลิใบออกดอกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือ
ใบ
แต่ใบละ ดอกไม้ที่เราเคยถ่ายเมื่อคลิปที่แล้ว เพื่อนๆย้อนไปดูนะคะ มันจะมีดอกไม้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ มันเปลี่ยนละ เห็นไหมคะ มีแต่
ใบไม้
ใบไม้หมดเลย ดอกไม้อาจจะมีไปนิดๆหน่อยๆหลงเหลืออยู่ ใบไม้มันจะเขียวขจีเลย
โอ้
จะเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ
โอ้กลิ่นฝน
แล้วฝนกำลังจะมามืดเลยดูสิ
โอ้สดชื่น
สดชื่นเนาะ
โอ้ สดชื่นใช่
ดอกไม้หายหมดแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องสมุดของเมืองนะคะ คนนิวซีแลนด์เนี่ย มีเวลาว่างเขาจะชอบมานั่งอ่านหนังสือ เขาจะชอบเข้าห้องสมุดกันมากๆเลย แต่เราเข้าห้องสมุด library เรื่องอะไรรู้ไหม เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตเขา <sighs>
ปั๊บปั๊บ
ตรงนี้ต้นไม้ ใหญ่มาก เห็นไหมคะ เราเรียกมันว่าต้นคริสต์มาส เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากกลางเมือง สุดยอด เห็นไหมคะ ต้นไม้ใหญ่มาก วิววันนี้นะคะจะเป็น ฝนกำลังจะตก <laughs> ตกแล้วปล่อยๆปล่อยๆเป็นวิวเมืองที่เราอยู่กันนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมชาติอันร่มรื่นสวยงามสงบเงียบค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ
เรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว
ทางนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราเคยถ่ายตอนที่มีหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆจำได้ไหม อ๋อ แล้วตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว
ใบไม้ สวยจัง
ตรงนี้ ก็เป็นโซนที่ มีความเขียวชอุ่มมากๆ จากคลิปที่แล้ว ไม่ใช่คลิปที่แล้ว จากคลิป ที่มีหิมะตอนฤดูหนาวนะคะ มันจะแตกต่างกันเลย เพื่อนๆลองย้อนไปดูนะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ข้างบน สวยงามเขียวชอุ่ม ตรงนู้นเป็น โบสถ์ นะคะ เหมือนวัดบ้านเรา เขาจะมาสารภาพบาปกันเวลาเขาทำความผิด
บ้านเรา
ฝรั่งเขาจะมาสารภาพนะ
บ้านเรา
แต่บ้านเรา <laughs> ต้องไปทำบุญที่วัดเรา
ต้องไปทำบุญใช่ไหม เป็นทำบุญ
กับพระ
เก็บสะสมไว้
ที่นี่เขาจะ
ที่นี่ทำมาแล้วก็ต้องมาสารภาพ
ถ้าแบบว่ามีความผิดไปทำความผิดมา เขาจะมาสารภาพกันเลยนะ บางคนเขาจะมาวันเสาร์อาทิตย์ แต่ที่นี่รู้สึกว่าวันธรรมดาเขาก็มากันนะคะ เหมือนเขาเปิดตลอดเลยอะไม่แน่ใจนะ นี่ความเขียวชอุ่ม วันนี้ก็มาถ่ายความ แตกต่างระหว่างฤดูหนาวเมื่อครั้งก่อนที่เราลงคลิปเป็นหิมะเนาะ แล้วตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ ฤดูร้อน แต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีคลิปเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นฤดูออกดอกออกดอกไม้ ส่วนตอนนี้จะเป็นช่วงฤดู เข้าสู่ฤดูร้อนจะดอกไม้จะหายไปแล้วนะคะ นี่วิวตรงนี้สวยมาก
วันนี้เราจะมาปิกนิกกันดูนี่
ซื้ออะไรมาคะ
เห็นไหม ไม่ได้ซื้อเราจะมาปิกนิกกันเราจะมีสลัดกินสลัด กินสลัดแล้วก็มี
อะไร
Sweet corn
บักข้าวโพด
ข้าวโพดหวาน แล้วก็มี sausage
sausage เราจะกินยังไงอ่ะ
เราจะกินกันแล้วก็มีน้ำที่ขาดไม่ได้ก็คือ
<laughs>
เป๊ปซี่
วิวสวยมาก
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งไอ้นี่ของเธอเลยนี่
อะไร <laughs>
นี
อัน่นี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ไร้สาระละ อันนี้ไม่ใช่ของกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาฆ่าแมลง
ไม่ใช่
<laughs> กินเข้าไปก็ตาย
อร่อยกินของวันนี้เรามากินข้าวนอกบ้าน
นู่นนะเพื่อนๆเห็นไหม วิวสวยมาก นี่ขนาดฟ้าครึ้มฝนกำลังจะตกนะคะ ก็ยังสวยงามเลย เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยจริงๆ วันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของเรานะคะ แล้วก็กำลังจะหมดไปอีกหนึ่งวัน
โอ้ เขา
นู่นฝนมา <sighs> หมดไปอีกหนึ่งวัน เราก็ต้องกลับไปทำงานกันเหมือนเดิม เหนื่อย
เราหยุด3 วันไง
ต่อไป ฮะ
เราหยุด3 วันไง
ขอหยุด3 วันเหรอ
ไม่เรามีวันหยุด3 วัน อือฮึ
วันนี้ ก็พาเพื่อนมาชม บรรยากาศในวันหยุดของเราอีกหนึ่งวันนะคะ หมดไปแล้วอีกหนึ่งวัน ก็อีกหนึ่งอย่างลืมบอกไปนะคะ อากาศช่วงนี้จะเป็นอากาศที่ กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อน ก็คือหลังจากที่ใบไม้ดอกไม้มันออกดอกแล้วมันก็ร่วงโรยไปหมดแล้ว มันก็จะมีแต่ความเขียวชอุ่ม ต้นไม้ก็จะไม่มีดอกไม้ไม่คือจะเป็นสีเขียวหมดเลย วันนี้ก็จะมีแต่สีเขียวให้เพื่อนดู ซึ่งมันนิวซีแลนด์นี่แตกต่างหลายฤดูมาก จะมีฤดูหนาวก็จะมีแต่หิมะเนาะที่เคยลงคลิปให้เพื่อนๆดู แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิ ก็จะมีแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ที่เคยลงมาให้ดูแล้วเหมือนกัน แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ใบไม้ จะเปลี่ยนสีแล้วดอกไม้จะหายหมดละ จะเข้าสู่ฤดูร้อน summer เดี๋ยว summer เนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดู ธรรมชาติที่นี่ว่า จะเป็นยังไงแล้วผู้คนจะเข้ามาเที่ยวกันได้หรือยังเนาะชอบคลิปธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูบ่อยๆเนาะยังไงก็เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยจะได้ มีกำลังใจต่อไปนะคะ นี่เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย